หากถามถึงรถยนต์ที่มีเสน่ห์ในตัวของมันเองนะคะ ตั้งแต่เปิดตัวมาไปจนถึงการวางจำหน่ายค่ะ และเรานะคะได้สัมผัสถึงเรือนร่างตั้งแต่อดีตมา เจ้าเต่าทอง Volkswagen Beetle เป็นรถยนต์ที่หลายคนค่ะรู้จักกันทุกยุคทุกสมัย และ Rabbit Auto Craft Showroom วันนี้ขอแนะนำ Beetle 1.4T ที่มีทั้ง 1.2 TSI Coupe และ 1.4 TSI Cabriolet เพื่อให้คุณได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะให้กับสาวก Beetle Car ในเมืองไทยค่ะ โดยลูกเล่นนะคะที่หลากหลายการขับขี่คล่องตัว ดีไซน์หรูค่ะ และที่สำคัญนะคะเป็นคู่แข่งกับ Mini Cooper ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปยลโฉมนะคะสเปคของเจ้า Beetle 1.4T กันเลยดีกว่าค่ะ ด้วยสมรรถนะเครื่องยนต์หลายแบบค่ะ มีทั้ง 4 สูบ 1.2 TSI เบนซิน 1,197 cc Turbo Petrol อุปกรณ์เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด Auto DSG สมรรถนะรวมสูงสุด 105 แรงม้า แรงบิด 175 ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหน้าค่ะ ส่วนอัตราการใช้น้ำมันนะคะอยู่ที่ 16.9 กิโลต่อลิตร เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 124 กรัมต่อกิโลเมตร และอีกรุ่นค่ะ คือเครื่องยนต์ 1.4 TSI เบนซิน 1,390 cc Petrol อุปกรณ์เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด Auto DSG สมรรถนะรวมสูงสุด 160 แรงม้า แรงบิด 240 ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า อัตราการใช้น้ำมัน 14 กิโลต่อลิตร ในรถรุ่นนี้นะคะ คุณสามารถเลือกได้ตามความเป็นตัวตนของคุณเองทั้งหมด 3 รุ่นค่ะ เครื่องยนต์ทั้ง 1.2 เทอร์โบ 1.4 เทอร์โบ และ 2.0 TSI ยนตรกรรมของเจ้า Beetle 1.4T นั้นนะคะ ด้านรูปร่างแล้วก็รูปทรงด้วยเอกลักษณ์ค่ะ วันนี้เรามีมาให้ชมนะคะ 2 สีค่ะ ด้วยสี Denim Blue และ Candy White ค่ะ ไฟหน้า Bi-Xenon LED เม็ดเรียงเพิ่มความสวยงาม ดูหรูหรายิ่งขึ้น สปอยเลอร์หลังสุดเท่โฉบเฉี่ยว แม็ก 17 นิ้ว สวยเหมาะเจาะลงตัว แผงมาตรวัดตรงกลางนะคะ เพิ่มความดูสปอร์ตสวยงามมากยิ่งขึ้น หน้าจอแบบสัมผัสค่ะ พร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และกล้องมองหลัง คุณสามารถเลือกได้นะคะทั้งแบบคูปค่ะ ที่ดูปราดเปรียวและคลาสสิก และแบบคาบิโอเลตค่ะ หลังคาผ้าใบเปิดได้ตามใจต้องการค่ะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันนะคะของเจ้า Beetle 1.4T Cabriolet กันต่อค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบโปร่งสบายนะคะ กดแค่ตรงนี้ค่ะ แม้ว่าจะออกมากี่รุ่นกี่รุ่นก็ตามนะคะ แต่ว่ายังคงความคลาสสิกค่ะ เพิ่มเติมความทันสมัยเข้าไป และนี่นะคะคือ Beetle 1.4T ที่สาวก Beetle Car ควรมีไว้ในครอบครองค่ะ และแน่นอนนะคะว่าใครที่กำลังมองหารถยนต์นำเข้ารุ่นนี้หรือรุ่นไหนๆ วางใจใช้บริการกับ Rabbit Auto Craft Showroom ดูสิคะ รับประกันค่ะว่ารถยนต์นำเข้าจากที่นี่ได้มาตรฐานสบายใจ ตั้งแต่วันที่คุณออกรถไปตลอดจนถึงให้บริการดูแล service ทุกระบบรถยนต์แบบครบวงจร โดยทีมงานมืออาชีพและอุปกรณ์คุณภาพเยี่ยมค่ะ ครั้งต่อไปค่ะ เราจะนำรถนำเข้ารุ่นใหม่ๆ รุ่นไหนมานะคะ ต้องติดตามค่ะ Let your life indicate your style ให้รถของคุณบ่งบอกความเป็นคุณ สวัสดีค่ะ